ครับผมกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะครับเนาะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกคือเก่าเนาะผม กับผมอ้าย.นาวิน Channel นาะครับเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ผมสีพาพี่พาน้องมากิน ของปลาพี่น้องวันนี้อ้าย.นาวินพออ้าย.นาวินไปใส่หนูมานะครับผม พออ้าย.นาวินก็ได้หนูมานะครับเนาะพี่น้องนี่พี่น้อง อ้าย.นาวินสิพาพี่พาน้องมาปิ้งหนูกินนะผมกินกับข้าวกับเจ้าคือสิแซ่บว่าพี่น้องครับผมผมสิมาเอือบกันเลยนะครับผมขอบคุณครับครับผมพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปก็สิมาเอือบเอาเอือบหนูกันเลยนะครับผมเอาให้เอาเอาที่ไข่ใส่ได้เด้อนี่ ปึ๊บเดี๋ยวอ้าย.นาวินเสียนี่เด้อ แก่ข้าวพี่น้องเขาที่ไข่ใส่ปึ๊บโอ้โหว่าเสียนอ้าย.นาวินหรือบ่ว่าอ้าย.นาวินถ่ายคลิปคนเดียวถ่ายแบบยากเลยตอนนี้ครับผู้ชมครับนี่ นี่ตัวหนึ่งนะครับหนูเฮา เดี๋ยวเอาใส่ลงไปหนูนี่เป็นหนูหน้าเด้อครับผมขออภัยคลิปนี้ขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อครับผมบ่บ่กินหนูเด้อว่าผิด เดี๋ยวท่าลงไปเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บให้มันท่าเครื่องลงไปปึ๊บ นี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องครับ เอาเน้นลงแนวนี้เด้อครับ ปึ๊บนี่เน้นลง นี่นะผมให้เอาใส่ไปประมาณนี้เด้อครับผมหนูเฮา ปึ๊บนี่ใส่หัวจิงไข่เด้อครับผม ตอนต่อไปเอาสิมาอันนี้เอาเอาหันลงเด้อพี่น้องเอาหันลงประมาณนี้ หันลงประมาณนี้ เอาใส่พริกไทยได้เด้อครับผม สูตรผมอันเฮ็ดอาจสิเฮ็ดบ่คือไผเด้อครับผมนี่ ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ปึ๊บ มาฟังนี่ ใส่พริกไทยลงไปอึบ นี่แล้วครับผมใส่ประมาณนี้นะครับผมพริกไทย ใส่ลงไปเดี๋ยวเอาสิเอือบเลยเอา คลิปนี้ผมผมมีรสดีแล้วผมผมสิแซมซอสเอาเด้อครับคลิปนี้อืม แซมหอม ครับผมพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปอ้าย.นาวินก็สิใส่น้ำซอสเด้อครับผมใส่พอประมาณ มื้อนี้อ้าย.นาวินถ่ายผู้เดียวอาจสิยุ่งยากนิดหน่อยเด้อผู้ใดอันบ่เห็นก็ขออภัยเด้อผม ใส่ลงไปเลยครับน้ำซอส ในยามมันเค็มครับน้ำซอสบ่เค็มดอกพี่น้อง ใส่ลงไปให้เนื้อหนังหนูมันออกเหลืองมันสิกรอบแซ่บนะครับผม คลิปนี้ขออภัยเด้อใครที่บ่กินหนูนะครับผมอ้าย.นาวินขออภัยหลายๆนะครับผม อึบอืม โอ้ยเด่นถือเสื้องามแล้วนี่ นี่นะครับเราใส่ไปประมาณนี้ เราเอือบเลยเด้อครับผม ครับผมกะสิประมาณนี้นะผมอ้าย.นาวินเอือบหนูกะใครอ้าย.นาวินเฮ็ดผิดพลาดการใดขออภัยเด้อครับผมไปเบิ่งครับผมนี่กะหนูอ้าย.นาวินกะเอือบเป็นที่เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องนี่ เนี่ยเนี่ย หนูหน่อยนะผมกระดูกอ่อนความแซ่บซ้ำนี่พี่น้องครับนี่อ้าย.นาวินเอือบแล้วเดี๋ยวอ้าย.นาวินจะเอาลงเตากันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาส้มมาส้มพี่น้องขอบคุณครับ นี่นะครับผมพี่น้องครับตอนนี้หนูอ้าย.นาวินกะย่างแล้วเด้อครับผมอ้าย.นาวินเกาลงย่างในเตาเด้อครับผมนี่ กำลังย่างอะไรพี่กำลังย่างเด้อครับผมโอ้เป็นมันสิเป็นตาหอมตาแซ่บเนาะครับพี่น้อง ของแท้พี่น้องเปิดโทเบิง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 ของแซ่บพี่น้อง ครับตอนนี้หนูไอ้นวินกะใกล้สิ สำเร็จเป็นเทียบร้อยใกล้สิสุกแล้วเด้อครับผมตอนนี้กำลังเหลืองครับต้องเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวไอ้นวินสิถ่ายตอนเราขึ้นโต๊ะจัดจาน มากินสู่พี่สู่น้องมาซิมเบิ่งรสชาติเป็นจังไดนะครับ ครับผมพี่น้องครับขั้นตอนนี้ปิ้งหนูก็สุกเป็นเทียบร้อยเด้อครับผมพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ยปิ้งหนูห่อเปิดโทได้ผักลวกง่ำผักกระจอนลวกพี่น้องนี่เฮียนั่นผักกระจอนแล้วก็เจ้าห่อพี่น้องเจ้าบ้านๆนะครับผมพาพี่พาน้องมากินปิ้งหนูนะครับผมพี่น้อง คำแรกแหกมันขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับผมมากินข้าวกินน้ำก็ไอ้นาวินเด้อแซ่บๆปิ้งหนู คลิปนี้ขออภัยคนที่บ่กินหนูนะครับผมแต่ว่าไอ้นาวินกินเบิดบ่เลือกเลยครับผมไอ้นาวิน ก็กินมาแต่น้อยเนาะของแม่ยำข้าวป้อนก็กินกับหนูคือกันแต่น้อยก็ขอมาครับผมพี่น้อง ลุยกันเลยเด้อพี่น้องหนูตัวเป็นๆเลยคำแรกแหกมันมากินข้าวกินน้ำก็ไอ้นาวินเด้อบาทนี่ ขออนุญาตสีคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องนี่ ไอ้นาวินกินแรงสีก็กินหนูอยู่เด้อผมนี่ ขออนุญาตพี่น้องเด้อกินข้าวนำไอ้นาวินเด้อครับผม อืมรสชาติหอมพี่น้อง หาไปเยอะครับ มื้อนี้แม่เพิ่นลวกผักให้ผักกระจ่อนนะครับ พอดีพอไปใส่หนูมาเลยหนูนะครับก็เลยขอพ่อพ่อครับผมขอหนูมาถ่ายคลิปเด้อเพิ่น ลวกผักกระแซ่บพี่น้อง ผักกระจ่อน อืมหนูเฮา ผมก็บ่ได้กินโดนคือกัน ใหม่ๆยักน้อยโอ้แซ่บ ตำมันไข่ตำไอ้ใส่กระเทียมให้หอม คักเพื่อพี่น้องเลยอืม ตำเจียว บรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้อง เปียงหนูโอ้สุดยอดอีหลี อืม นี่ครับพี่น้องเออตัวหนัง อืม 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 โอ้เหลืองตอง อืม จำเจ้า พันพักเขาเนี่ย ผู้ใดเคยกินหนูก็คอมเมนต์ใต้คลิปในเด้อครับบอกกันนิวินแหน่เคยเฮ็ดหยังกิน บัดหาอ้ายนาวินได้มาอีกก็ บัดหาอ้ายนาวินได้มาอีกบัดหาอ้ายนาวินได้เมนูก็บอกอ้ายนาวินแหน่ว่าเฮ็ดหยังกินได้แหน่หนูนี่อ้ายนาวินสิเฮ็ดให้เบิ่งครับผม นี่ตัว อาจสิดำแหน่น้อยแต่ว่าโอ้รสชาติดีเด้อผมผม อืม รสชาติดีครับเนี่ย พันผักลงไป นี่ครับพี่น้อง หนังมัน นี่โอ้หนังกรอบๆ ผัก หนูโตก็ได้โตว่าใหญ่ก็ความแซ่บพี่น้องซ้ำนี่ หนูหน่อยนะ อืม เขาคำใหญ่ อืม คักหลายพี่น้อง นี่แหละครับอีสานแท้ๆ ปิ้งหนูเปิดโต ปลาเนื้องามเลย ผักกระปลูกเองคือเก่าพี่น้องผักกระจ้อนนะครับ อืม ครับพี่น้อง ตัวที่สอง บีหนังมันออกนี่ นี่เอ้ยบังเด้อกล่อง อืม เจ้าแดง อืม ผักกระจอนแม่เป็นลวกให้ครับ อืม ข้าง ข้างเลย อืม ตำเจ้า แซ่บดีพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องมากินกับอ้ายนาวินเด้ อืมบ่แม่นว่าสุกเด้อครับนี่มันต่างเป็นสีเนี่ยนี่ อืม อืม อ้ายนาวินกับใบไทยกระล่างให้เบิ่งอีกคือเก่าเดิมนี่เพราะว่า ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง ลมหนาวกลับมาอีกแล้ว อืมเออดู น้องครับหนังมันเออ อืมเขาห้อง ขอเย็นพี่น้องครับ สวยๆบริอุ่น อืม พี่น้องครับ อืม อืมอืม แต่มันมีเครื่องครบกันอยู่ผมว่าแซ่บ ผักครับ ผมพี่น้อง สีก็ไม่อย่างนี้เลยเนื้อมัน เนื้อกล่องอุ้ย อืมหอมโพพี่น้อง ตำเจ้า ผักให้ อืม คุยลงไปเลย อืมคักขอให้พี่น้อง บอกมาแล้วได้แต่ก็ไม่แล้วลงพงครับพี่น้องโอ้ยเปียงหนูเฮา อืมสีออกมาเลยเนี่ย เนื้อมันนี่พี่น้องเอ้ย นี่ผมสีเบิ่งตับ จักสุกบ่สุกครับ อืม ครับพี่น้อง อืม ต้องเจ้าเลย พักพี่น้อง อืม อืม นี่ครับผมพี่น้อง ขามันนี่อำโอเลย อืม ทำยังไงให้เขา ผัก โอ้รสชาติปรากฏว่าแซ่บอยู่ครับพี่น้อง ปิ้งหนู เขายังไง หักเลยพี่น้องขามัน อืมมันแซ่บมันอยู่นี่นี่ อืม เขาห้องข้ามยังไงพี่น้อง มันแนกหน่อยพี่น้องแซ่บผมบอก สีโค้งมัน เปิดตัว คำถ่ายพี่น้อง มาใหม่ เอฟ ซี ทุกคนครับ ครับ อืม เนี่ยไม่ไหว